สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ของแม่หมูทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะกลับมาพบกันกับแม่หมูคือเก่าทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะค่ะเนาะห่างหายกันไปหลายมื้อบ่ค่อยได้พบพ่อพี่น้องเอ้ยลูกก็บ่ค่อยอยู่ดีมีแฮงงานขางานขายก็เป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่หมูมาทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จสมบูรณ์มื้อนี้มื้อสุดท้ายท้ายสุดมื้อแห่งความหวังความโชคดีของพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับของแม่หมูนี่ล่ะพี่น้อง เอาเป็นว่ามื้อนี้ แม่หมูสิมาสรุปหวยให้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิมาสรุปหวยให้ตั้งอกตั้งใจว่าสิสรุปให้ตั้งแต่มื้อคืนนี่ล่ะพี่น้องมื้อคืนก็ ยากอยู่เนาะค่ะเนาะยากอยู่ติดแขกติดงานติดการหลายๆอันหลายๆแนวเนาะมื้อนี้แม่หมูก็ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้ามาทำหน้าที่ของแม่หมูอย่างคุณผู้ชมถ้าสิว่าแม่หมูไปไสน้อคือบ่มาสรุปเลขให้พี่น้องเบิ่งแน่เนาะได้ตัวใดเพิ่มเติมตัวใดมาก็คือบ่มาบอกมากล่าวกันแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่หมูก็มา ค่ะ มาสรุปให้ ค่ะ คนแรกเลยนะคะ อาจารย์หำใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอาจารย์หำใหญ่นะคะเลขแกไม่เคยพลาดนะคะไม่เคยพลาดงวดนี้แม่หมูก็เลยลองตามดูนะคะ เป็นยังไงลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะคะงวดนี้แกให้มาเลขไม่เยอะนะคะ3ตัวก็จะเป็น5 1 7 1 7 3เด่น7นะคะสำหรับใครที่ชอบวิ่งหรือว่าจะเอาไปจับคู่กับเลขของตัวเองเนาะได้มาเด็ดตัวไหนตัวไหนเด็ดตัวไหนเด่นนะคะอยากได้เลขเด่นๆของอาจารย์ไหนไปจับคู่กับเลขของตัวเองลองดูนะคะ ของอาจารย์หำใหญ่เด่น7เนาะ2ตัวก็จะเป็น71 72แล้วก็73นะคะคุณผู้ชมลองดูนะคะค่ะต่อมาเลยก็จะเป็น หวย น้องตั๊กนะคะน้องตั๊กนี่เป็นหลานแท้ๆของแม่หมูเลยเด้อค่ะพี่น้องเป็นหลานแท้ๆของแม่หมูน้องไปเสียชีวิตอยู่ญี่ปุ่นเนาะด้วยอุบัติเหตุค่ะพี่น้อง น้องไปเข้าสิงร่าง หมอธรรมนะคะแล้วน้องก็เขียนให้น้องบอกว่าน้องสิเขียนให้งวดสุดท้ายแล้วน้องก็จะไปเกิดหลังจากที่ทำบุญให้น้องแล้วก็เอาฉัตรนะคะ ฉัตรเงินฉัตรทองนะคะไปไว้ที่วัดแทนรูปของน้องแล้วน้องก็จะไปเกิดนะคะกำหนดการถวายฉัตรก็คือวันที่3เนาะวันนี้ก็เป็นงวดสุดท้ายที่น้องจะได้เขียนให้เรานะคะ ตัวเลขก็จะเป็น385เด้อค่ะพี่น้อง385ที่เพิ่นเขียนให้เนาะ357น้องเขียนให้แค่2ตัวนี้นะคะ385แล้วก็357นะ สำหรับเลข284แล้วก็283นี่คนที่ไปด้วยแกให้มาเนาะแกเขียนให้แม่หมูมาแบบนี้แม่หมูก็เอามาลงให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะ2ตัวก็จะเป็น85กับ75นะคะลองดูเนาะคุณผู้ชมลองดูอันนี้เราไม่เชื่อเราก็ไม่ลบหลู่นะคะสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจจะเป็นน้องมาให้โชคกับญาติพี่น้องจริงๆก็เป็นได้นะคะงวดสุดท้ายท้ายสุดที่น้องจะอยู่กับเรานะคะ หลังจากนี้หลังจากที่เราทำบุญให้น้องแล้วน้องก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะน้องบอกว่าน้องจะไปเกิดนะคะ ต่อมาเลยนะคะต่อมาก็จะเป็นหวยคนนอนนานะคะหวยคนนอนนาเนาะที่แม่หมูไป เจอแกโดยบังเอิญ ความแม่นของแกนะพี่น้องแม่นหางวด พลาดอยู่ดอกพี่น้องงวดเดียว3ตัวตรงๆแกก็ถูกมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อแกบอกทุกคนถูกหมดนะคะแต่แกเป็นคนไม่ชอบซื้อหวยอีกอย่างหนึ่งแกนอนนาแกไม่มีโทรศัพท์แกก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อเนาะ สำหรับใครที่ไปหาแกแกก็จะแบ่งปันให้นะคะเดี๋ยวลองดูงวดนี้ถ้างวดนี้เข้างวดหน้าแม่หมูตามให้คุณผู้ชมแน่นอนค่ะ บนนะคะบนของคนนอนนาให้มา93เนาะ93ตัวเดียวนะคะล่างของคนนอนนาให้มา48 48ตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาลองเบิ่งกันนะเพิ่นคือถือดีแถผู้ใดเพิ่นให้ไผมีแต่ผู้ถือเพิ่นให้เฮามาเฮาก็สิบ่ถืออยู่บ่ อ่ะมีโชคมีดวงแต่เพิ่นนี่บ่เฮาบ่มีบ่ ต่อมานะคะหวยเด็กกำข้าวสารนะคะคุณผู้ชมหวยเด็กกำข้าว ครั้งแรกน้องกำได้44เม็ดครึ่งนะคะมีเม็ดเล็กๆติดอยู่ในมือน้องเนาะก็เขียนเพิ่มเติมให้มาเป็น45นะคะครั้งที่2น้องกำได้14เม็ดนะคะคุณผู้ชมลองดูนะคะงวดนี้งวดที่3แล้วนะคะที่น้องกำได้นะคะ ต่อมาเลยนะคะก็จะเป็นเลขไอ้ไข่เนาะมาไอ้ไข่นะคะแม่หมูไม่ได้ไปทำคลิปเนาะแม่หมูยุ่งๆอยู่นะคะแต่แม่หมูก็โทรถามเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ว่า งวดนี้ไอ้ไข่คาบได้3ตัวซั่นพี่น้อง3ตัวก็สิเป็น365เด้อพี่น้องเด้อ365 2ตัวก็สิเป็น65ว่าซั่นพี่น้องงวดนี้กำเอ้ยงวดนี้คาบซ้ำนี่ว่าซั่นพี่น้อง ต่อมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อต่อมาก็จะเป็นหวยลุงเป๋อค่ะพี่น้องหวยลุงเป๋อ ลุงเป๋อฝันว่า ได้จับปลิงเด้อค่ะพี่น้องลุงเป๋อฝันว่าได้จับปลิงนะคะแกก็ตีออกมาให้เราเป็น885เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็2ตัวก็จะเป็น85ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งเด้อค่ะหวยลุงเป๋อบ่หลายตัวค่ะพี่น้องงวดก่อนให้แม่หมูมา64งวดก่อนให้แม่หมูมา64หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันได้อีกหลังจากที่แม่หมูไปหาเพิ่นเพิ่นก็ฝันได้อีกแม่หมูก็บ่ได้เข้าไปตามเนาะเพิ่นก็ได้15ว่าซั่นได้ 195ว่าซั่นพี่น้อง งวดนี้แม่หมูก็เลยไปตามมาให้อีกเป็นจังไดก็ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมานะคะต่อมาเป็นหวยอาจารย์อ้วนหวยอาจารย์อ้วนนะคะหวยอาจารย์อ้วนที่ฝันว่า ได้ขึ้นรถไฟนะคะเลขข้างตู้รถไฟก็จะเป็น3926นะคะอันนี้แม่หมูกลับหัวกลับหางให้นะคะ36แล้วก็29เนาะสำหรับ97นะคะเลข97อาจารย์อ้วนบอกว่าตามให้แน่พี่น้องตามให้ผมแน่ว่าซั่นงวดก่อนฝันคักฝันแน่มันบ่มามันเป็นหยังคือบ่มาบ่แม่นมันถามมางวดนี้บ่ว่าซั่นพี่น้องเอาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะตามต่อไปค่ะพี่น้องสำหรับเลข80เนาะอาจารย์อ้วนฝันว่าขึ้นรถไฟแล้วไปนั่งกินไข่หมดไป8ใบเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาลองเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้สำหรับเลขอาจารย์อ้วนเนาะค่ะเนาะอย่างที่บอกอาจารย์อ้วนเราเพิ่งจะพลาดแค่งวดที่แล้วนะคะงวดนี้ไม่แน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะคะมาทั้งบนทั้งล่างอาจารย์อ้วนก็เคยมาแล้วนะคะตามต่อเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายท้ายสุด เป็นเลขพระเอกของเรานะคะพระเอกของเรานะคะ ยังเป็นตัวเดิมนะคะคุณผู้ชมเลขยังไม่เปลี่ยนเนาะเลขยังไม่เปลี่ยนนะคะ เมื่อวานแฟนพี่เหน่งเล่าให้แม่หมูฟังว่าพี่สาวของแฟนแกนะคะพี่สาวของแฟนพี่เหน่งเป็นอาจารย์ เป็นคุณครูนะคะ เพิ่นไปซื้อเลขลอตเตอรี่60ไปซื้อมาแล้วนอนฝันดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมฝันว่าได้เงินได้ทองนะคะเป็นฝันที่ดีมากเลยก็ลองดูนะคะงวดนี้อาจารย์เหน่งไม่แน่นะคะให้มาแค่นี้ให้เรามาแค่นี้อาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้นะคะค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าอาจารย์เหน่งมาหาแม่หมูยังไงเช้านี้แม่หมูจะรีบลงให้เลยนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะถ้ายังไงถ้าพี่เหน่งมายังไงแม่หมูก็จะรีบลงหวยให้ทันทีเลยนะคะกดติดตามไว้นะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณมากๆขอให้คุณผู้ชมทุกท่านอยู่ดีมีแต่ความสุขร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เปิดจองยันเสริมดวงเศรษฐีนาคา พุทธคุณในด้านพระไม่ได้มาจากอาจารย์ใดหรือสำนักใด ๆ ทั้งสิ้น สามารถระบุพุทธคุณในการปลุกเสกได้ เช่น เน้นเสี่ยงดวง เสี่ยงโชค เจรจา ค้าขาย ร่ำรวย รอบแรกในการปลุกเสกของปี 64 จะเป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันเสาร์แรม 1 ค่ำเดือน 4 ฤกษ์ดีวันธงชัย ขั้นตอนในการสั่งจองโอนจองเต็มจำนวนในราคาเพียง 999 บาท ระบุชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่จริงตามบัตรประชาชน ระบุวันที่เกิดเช่น วันจันทร์อังคาร ระบุปีนักษัตร ระบุในการปลุกเสกเสริมดวงว่าเน้นพุทธคุณในด้านใด จัดส่งฟรีไม่มีเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งจองแอดไลน์มาที่เบอร์ 0641301077 เบอร์เดียวเท่านั้นจ้า เปิดจองยันเสริมดวงเศรษฐีนาคา พุทธคุณในด้านพระไม่ได้มาจากอาจารย์ใดหรือสำนักใด ๆ ทั้งสิ้น สามารถระบุพุทธคุณในการปลุกเสกได้เช่น เน้นเสี่ยงดวง เสี่ยงโชค เจรจา ค้าขาย ร่ำรวย รอบแรกในการปลุกเสกของปี 64 จะเป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันเสาร์แรม 1 ค่ำเดือน 4 ฤกษ์ดีวันธงชัย ขั้นตอนในการสั่งจองโอนจองเต็มจำนวนในราคาเพียง 999 บาท ระบุชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่จริงตามบัตรประชาชน ระบุวันที่เกิดเช่น วันจันทร์อังคาร ระบุปีนักษัตร ระบุในการปลุกเสกเสริมดวงว่าเน้นพุทธคุณในด้านใด จัดส่งฟรีไม่มีเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งจอง add ไลน์มาที่เบอร์ 0641301077 เบอร์เดียวเท่านั้นจ้า